สวัสดีค่ะปอผานะคะ ค่ะมาแชร์สูตรสไลม์กันอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นวันพุธกับวันอาทิตย์ เรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้น สวัสดีสวีเด็ด <laughs> สวัสดีสวีดัตค่ะเจ๊พา
Okay.
วันนี้หนูมีสูตรสไลม์มาแชร์ค่ะ เป็นสูตรที่ตรงกับหน้านี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือสูตรเกล็ดน้ำแข็งไสหิมะ for Christmas โอ้โห มาดูวิธีทำกันเลย เอ้ยลืม แนะนำตัวหนูชื่อยูมิโกะนะคะ อ่า เป็นคนชอบอะไรแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อ้าว น้ำขุ่นค่ะ เอกของเรานั้นก็คือหิมะเทียม แต่ว่าปาพาไม่ได้มีหิมะเทียมนะ เราใช้แพมเพิร์สแทน <laughs> แดงค่ะ แนะนำเป็นสีโปสเตอร์นะคะ ของจิ๋วรูปทรงเกล็ดหิมะพี่พาไม่มีพี่พาจะใช้เป็นเหมือนน้ำแข็งเป็นก้อนๆอย่างนี้นะ เป็นดินปั้นผสมกันกับพวกไข่มุกค่ะ กระปุกสลามทรงกระบอกน้ำยาทำสลามค่ะ อะไรก็ได้เนาะถ้วยสองใบ น้ำเย็นค่ะ เย็นเลยนะ เย็นเย็นแค่นี้เองถ้ายังไงเรามาลงมือทำกันเลย ค่ะน้องบอกว่าเริ่มจากพระเอกของงานก่อนเลยนั่นก็คือผงหิมะเทียมนะคะ อ่า เทลงไปให้เขาฟูๆนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยเนาะนี่ น้ำประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ เราก็จะรอให้หิมะนะคะเขาฟูขึ้นมาค่ะ น้องบอกให้ใส่กาวลงไปหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เราก็ใส่สีลงไปเลย
โอ้แดงมากเลย
ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย
Next time, won't you sing with me?
โอเคค่ะ สีแดงของเราก็ได้แล้วนะคะ โอ้โห ปอพารู้สึกว่าเนื้อดีมากเลยอะ อาจจะเป็นเพราะใส่สีโปสเตอร์หรือเปล่าเนาะ ดูดิ หรือว่ากาวขุ่นทำให้เนื้อแน่นมากเลย ดูสิ โอ้โออันนี้ติดเนาะ แล้วก็น้องบอกให้ทำอีกถ้วยหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าสีอะไร แต่ตอนสุดท้ายบอกให้วางสีเขียวกับสีแดงไว้คนละที่ก็แสดงว่าอีกอันเป็นสีเขียวเนาะ โอเค ถ้ายังไงนะ เราจะมา ดูถ้วยต่อไปกันเลยค่ะ น้องบอกใส่กาวขุ่นแค่ครึ่งถ้วยเนาะ นี่ค่ะ เขียวลงไปค่ะ
You sing with me. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X.
โอเค สีเขียวได้แล้วนะคะ นี่ยืดเหมือนกันเนาะใส่กับกาวน้ำขุ่นก็โอเคเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูหิมะเทียมกัน เพราะน้องบอกว่าเราต้องมาคลุกกับหิมะเทียมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้หิมะเทียมหน้าตาเป็นยังไงแล้วทาดา โอ้โห ขึ้นมาเป็นเกล็ดๆเลยนี่ เหมือนเลยเห็นเปล่า เจ๋งเปล่าเหมือนเลยนะคะ ดูนะคะ เหมือนไหม เราก็สามารถใช้แทนได้เนาะเพราะว่าบางทีอะหิมะเทียมอะมันไม่มีขายตามทั่วไป เพราะว่าพาหาซื้อไม่ได้แต่อันนี้ซื้อที่เซเว่นได้เลยนะหนึ่งชิ้นก็ประมาณสิบกว่าบาทบางทีก็ไม่ถึงสิบกว่าบาทเนาะแล้วแต่ไซส์นะคะน้องบอกว่าให้เอาหิมะเทียมนะคะมาผสม ใส่อันนี้อย่าใส่หมดเนาะอ่ะเราจะ เอาหิมะใส่เลย มันจะมีตัวเป็นกระดาษกระดาษเราไม่เอานะเราเอาเฉพาะตัวหิมะเท่านั้น จากนั้นนะคะเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มันเย็นมากเลยเพราะว่าเราใส่น้ำเย็นลงไปอ่ะ นี่ค่ะคลุกจนกว่าจะเข้ากันเนาะ โอเคเสร็จแล้วค่ะนี่นะเมื่อเราใส่หิมะเทียมมากอ่ะเหมือนสไลม์เราจะเหลวลงเลยอ่ะแต่เฮ้ยเล่นดีจริงๆด้วยอ่ะรู้สึกแบบเนื้อเป็นแบบเนี้ยเหมือนหิมะรอบที่แล้วอ่ะเนาะโอ้โห รัชดาเธียเตอร์มากๆดูนะสีแดงสีแดงเนี่ยใส่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วเขาก็เลยไม่เละไม่ดูเหลวเท่าไหร่ค่ะดูแบบเล่นได้อะค่ะ เนื้อดีอ่ะเนื้อดีมากเลยค่ะนี่ดึง ยืดฟินนุ่มฟินเลย และข้างในเขาก็จะดูเป็นแบบหิมะหิมะเกล็ดเกล็ดหนาวหนาวงี้โอเค น้องบอกว่าให้มาใส่กระปุกนะคะให้ใส่สีอะไรก่อนคะ เอามาจัดเรียงใส่กระปุกเอาสีแดงใส่ลงไปก่อนเกือบครึ่งค่ะเอาสีเขียวไว้ตรงกลางแล้วก็ต่อด้วยสีแดงจนเต็มแล้วใส่ของตกแต่ง มาเรามาลองใส่กันเลย
A B C D E F.
นี่เราได้ครบแล้วนะคะเราจะใส่ของตกแต่งลงไปค่ะ
W X Y
ไปมากๆเลย เหมือนไอศครีมเลยอะ เหมือนไอศครีมไม่มีผิดเลยนะคะ โอ้โห อ้ำดูสิมันเป็นยืดยืดอะเจ๋งสุด โอ้โห เราลองเล่นดู นี่ค่ะ เป็นชั้นๆแบบนี้ด้วย นี่อันใหญ่ อันใหญ่ก็เป็นชั้นแบบนี้เนาะอู้ยน่าเล่นมากเลย เดี๋ยวเราจะมาคลุกหนึ่งชิ้นนะคะ
Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
อ๋อ เป็นสีเขียวสอดไส้สีแดงค่ะ รวมกันแล้วเป็นสีอะไรไหนใครรู้บ้าง ยืดมากเลยนะคะหิมะเทียม โอ้ออกเป็นสีม่วงๆเนาะดูสิ นี่เลยนะคะ ดูเป็นรูปแบบนี้ก็สวยเป็นรูปแบบนี้ก็สวยนะคะ มาถึงการให้คะแนนกันเลยค่ะ วันนี้พี่พาให้คะแนน เก้าคะแนนค่ะ นี่เลยนะคะ มาเป็นถ้วยคัพเลย เมื่อผสมแล้วนะคะ เป็นสีม่วงเลยนะคะ น่ารักไหม น่ารักดี นี่ค่ะ ยังไม่ผสมกับผสมแล้วเรามาถึงคำถามกันเลยค่ะ วันนี้เป็นคำถามว่าอะไรถมเอ้ยคำถาม แต่ละคนนะ เอฟ ซี ปาวภาทั้งนั้นนะคะหนึ่งเจ๊พาชอบสูตรนี้ไหมคะ ถ้าไม่ชอบก็ขออภัยค่ะ ชอบนะคะโหไม่มีหรอกค่ะไม่ชอบอะค่ะสลามอะนะคะสองเจ๊พาชอบดาราคนไหนคะพี่พาชอบพีทค่ะ ส่วนมากพี่พาเป็นคนไม่ค่อยเอ่อดู เอ่อดูละครเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพี่พาชอบพีทตรงที่เขาแบบแสดงหนังเรื่องอะไรนะฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยฮอร์โมนซีซั่นแรกเลยนะ ก็ออกจากเกรียนๆอะไรเงี้ยชอบผู้ชายกวนๆก็ไม่บอก ข้อสามนะคะ เจ๊พาสิบล้าน subscriber เจ๊พาจะแจกของอีกไหมคะ bye ค่ะ love ปาปาภานะคะ โอ้โห พวกเรารักปาปาภานะคะ แจกอยู่แล้วค่ะ ล้านหนึ่งก็แจกค่ะ ไม่ต้องถึงสิบล้านหรอกค่ะ ล้านหนึ่งเราก็แจกแล้วนะคะ ล้านแตกนั่นเอง มีคนถามว่าพี่พาไม่สบายหรือเปล่า
Okay.
ก็ไม่สบายจริงๆด้วยนะ นอนดึกตื่นเช้าเนาะ ช่วงนี้นะมีงานแบบงานคริสต์มาสอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แบบเตรียมงานแบบยิ่งใหญ่อลังการเพื่อต้อนรับน้องๆทุกคนนะ เข้ามาในวันคริสต์มาสในปีนี้เนาะ ก็เลยแบบค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะคะ โอเคถ้าใครสนใจอยากไปติดตามปาปาภานะคะ ไปแจกของในงานคริสต์มาสหรืออะไรก็ไปตามได้ที่ช่องปาปาภา Channel นะคะ โอเคได้ไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?